มันเหมือนหยามลูกสะใภ้ที่เขารักและเพิ่งคลอดลูกมา เพราะอะไร เพราะว่าลูกชายตัวดีของตัวเองเนี่ยแหละค่ะ พาเมียคนที่สองมา แล้วบังคับให้เมียหลวงหย่า พ่อสุดทนรับไม่ได้นะคะ กับเหตุการณ์แบบนี้กับพฤติกรรมลูกชายตัวเองค่ะ
อย่าทำลูกอย่างนั้น จะปวดไปไหวตาแกเป็นคนใจฮ้อน ผมเกระบาย แบบไหนวะ แบบไหนวะใจห่อนนี่คือกัน ตา ไปยุ่งกับเขาอย่าทำลูก
นี่ เห็นไหมคะคุณผู้ชมภาพอยู่ไกลๆเนี่ยกระชากลูกชายตัวเองแล้วถือในมือมีรองเท้าฟาดไปเลยป้าบหนึ่งทีนี่ นี่โอ้อีกป้าบหนึ่งหลายป้าบเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมเป็นคลิปที่ชาวบ้านบันทึกภาพเอาไว้ได้ค่ะถึงต้องยกย่องให้คุณพ่อท่านนี้เป็นคุณพ่อผัวแห่งปีไงคะนี่จึงเป็นที่มาต้องชื่นชมค่ะคุณสมสวรรค์อายุห้าสิบเก้าปีผู้เป็นพ่อใช้รองเท้าแตะตบหน้าและก็ตบหลังเจ้าลูกชายตัวดีคือนายจักรพันธ์อายุสามสิบเอ็ดปีค่ะ จุดนี้คือลานจอดรถที่ว่าการอำเภอกบินบุรีเหตุการณ์เกิดขึ้นหกพฤษภาคมเมื่อวานนี้จนหลายคนเห็นคลิปบางคนตกใจนะคะว่าเฮ้ยพ่อทำร้ายลูกตัวเองทำไมอ่ะขณะที่หลายคนพอรู้เรื่องก็ยกให้นายสมสวรรค์หรือพ่อสมสวรรค์เป็นพ่อผัวแห่งปีเพราะที่พ่อทำแบบนี้เพราะพ่อเขาสุดจะทนแล้วกับพฤติกรรมลูกชาย ทิ้งเมียและก็ลูกสามคนไปอยู่กินกับเมียอีกคนนึงกว่าสามปี น้ำซ้ำไม่พอเมียน้อยยังกล้าส่งแชทนัดให้ลูกสะใภ้ที่พ่อผัวรายนี้รักมากนะคะบอกมามาให้มาหย่าแชทให้ลูกสะใภ้มาหย่ากับลูกชายที่อำเภอ โอ้โห คลิปนี้เลยถูกแชร์แล้วนี่ พ่อผัวนะคะเอาคลิปให้ทีมข่าวดูนี่พ่อสมสวรรค์ดูดูดูลูกชายผมมันแชทมาแบบเนี้ยมันยอมได้ที่ไหนทีมข่าวเลยขอเจอพ่อผัวหน่อยค่ะพ่อสมสวรรค์เปิดใจทั้งน้ำตาเลยนะคะคุณผู้ชมพูดไปบางช่วงก็ร้องไห้ด้วยหัวอกคนเป็นพ่ออยากให้ลูกเป็นคนดีเป็นสามีที่ดีเป็นพ่อที่ดี โดยพ่อสมสวรรค์เล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่าเมื่อวานนี้หลังจากทราบข่าวว่าลูกชายกับหญิงสาวอีกคนนึงเนี่ยมามีสัมพันธ์กันและจู่ๆส่งแชทมาท้าทายลูกสะใภ้ของผม ให้ออกมาหย่าให้ใช้ถ้อยคำด่าทอเสียดสี ยกตัวอย่างนะคะคุณพ่อบอกว่าเนี่ยดูดูดูมันพิมพ์นะ ให้มันใจใจหน่อยอะไรแบบนี้ไม่ใจเลย อีเวลอะไรอย่างเงี้ยเป็นคำด่านะคะ ซึ่งก็เป็นแชทที่หญิงเบอร์สองส่งมา จนลูกสะใภ้ตอบกลับไปว่าด่าตัวเองเหรอนี่ ยังไม่พอยังส่งภาพว่ามารอที่ว่าการอำเภอแล้ว โหคุณผู้ชมรู้ไหมมันเหมือนแบบบังคับให้เมียหนึ่งอะค่ะเมียหลวงที่มีลูกกันสามคน
แต่เด็ก โต ตีเลย
แต่ครั้งนี้อดไม่ไหวแล้วนะ
มาหย่าซะพ่อแม่ก็สุดจะทนค่ะก็เลยบุกไปที่ว่าการอำเภอทันทีจึงเป็นภาพตามที่เราเห็นซึ่งจังหวะนั้นลูกสะใภ้กำลังพาหลานวัยสามเดือนที่เพิ่งคลอดไปหาหมอที่โรงพยาบาลทำให้พ่อเนี่ยแหละค่ะก็ยิ่งสงสารหลานตัวน้อยและก็สงสารลูกสะใภ้
ตอนนี้อยากจะฝากบอกถึงลูกชายยังไงตอนนี้
พ่อที่พ่อทำไปอยากให้ลูก
พ่อบอกว่าก่อนเอารองเท้าตบพยายามพูดนะบอกลูกชายบอกกลับมาอยู่กินกับ
ตัว อยากให้ลูกเป็นคนดีอยากให้ลูกกลับมาหาลูกหาเมีย
เมียเหมือนเดิมไหม
ไม่สงสาร
ทุกคนเขาก็ให้อภัยแต่เจ้าลูกชายไม่ฟังค่ะ
ลูกลูกทั้งสาม อย่าว่าแต่ไอ้
ยังสวนพ่อมาบอกว่าจะไม่กลับไป
คุมอารมณ์ไม่อยู่เลย
ทำให้พ่อทนไม่ไหวจึงเป็นที่มาของการถอดรองเท้าแตะตบหน้าลูกชายเพื่อสั่งสอน
เสียใจมาก คนนี้
อื้อฮือ
ทำไปน้ำตาก็ไหลไป
แต่เด็ก ไม่เคยตีเลย
เพราะตั้งแต่เกิดเรื่องยอมรับเลยว่าไม่เคยทำร้ายลูกไม่เคยตีลูกเลยแต่เรื่องนี้พ่อ
ไม่ไหว
ตอนนี้อยากจะฝากบอกถึงลูกชายยังไงตอนนี้
รับไม่ได้จริงๆ หลังจาก
บอกว่า
ลูกชายถูกตบ
ถ้ากลับใจได้พ่อกับแม่
เมียอีกคนของเจ้าลูกชายคือเมียเบอร์สองก็รีบลงจากรถมาลากเจ้าลูกชายของผมขึ้นรถออกจากอำเภอไปทันทีพ่อไม่คิดว่าลูกจะเป็นแบบนี้
ยังรอลูกเสมอ พ่อที่พ่อทำไปอยากให้ลูกกลับเนื้อกลับตัว
ยังหวังจะให้ลูกกลับตัวกลับใจ
อยากให้ลูกเป็นคนดีอยากให้ลูกกลับมาหาลูกหาเมีย
ถ้าฟังข่าวใหญ่อยู่ ฟังพ่อบ้าง
ไม่สงสาร
อืม
ลูกลูกทั้ง พูดแล้วไม่ฟังแล้วจะอันนี้ลูกมันไม่ไปมันไม่นี่ผมพูดพูดแล้ว มัน ไม่อย่างเดียว
ลูกลูกชายไปทำอะไรยังไง
มันไปมีเมียน้อยอย่าว่าแต่ไอ้ คุมอารมณ์ไม่อยู่เลยผม เสียใจมาก
อ๋อ
กับลูก คนนี้
ครับ
ตั้งแต่เล็กจนโตผมไม่เคยตีเลย
อืมแต่ครั้งนี้อดไม่ไหวแล้วนะ
ครับ ถ้ากลับใจได้พ่อกับแม่ รอลูกอยู่ ยังรอลูกเสมอ พ่อที่พ่อทำไปอยากให้ลูกกลับเนื้อกลับตัว อยากให้ลูกเป็นคนดีอยากให้ลูกกลับมาหาลูกหาเมีย ไม่สงสารลูกลูกทั้งสาม
โอ้โฮ
โอ้ยนี่แหละค่ะคุณผู้ชมหลายคนเห็นข่าวนี้ถึงยกย่องนะคะให้คุณพ่อสมสวรรค์
อืม ครับ
สมชื่อจริงๆสมสวรรค์นะคะจิตใจคือสูงส่งด้วย
เป็นพ่อผัวแห่งปีเลยบอกว่าชื่นชมมากเลยนะ
ใช่ชื่นชมอ่ะ
คุณ คุณน่ะคุณใจเย็นๆหน่อย คุณน่ะต้องลงหน่อยแต่
คือไม่ไม่ไม่เราเข้าใจนะคือเมียคนที่มาก่อนเนี่ยลูกสาม
อืม
แล้วคิดดูคุณผู้ชมตลอดที่มีลูกสามลูกเล็กสุดคือสามเดือนแล้วสามเดือนแต่เมื่อสักครู่พ่อคุณสมสวรรค์บอกว่าไอ้เจ้าลูกชายผมไปอยู่กับเมียเบอร์สองเนี่ยสามปีแสดงว่าเมียต้องช้ำรักตลอดระยะเวลาสามปีที่ไปอยู่กับบ้านเบอร์สองงั้นเหรอ
อื้อฮือ ทนเพื่อลูกอะ
เออหรือไม่ยังไงแต่โชคดีแล้วนะคะของฝั่งหญิงเบอร์หนึ่งที่คือรู้สึกว่าเออยังมีครอบครัวของฝ่ายชายที่ยังเข้าอกเข้าใจเขา
อืมนี่ ใช่
นะคะแต่ว่ายังไงความรุนแรงก็ไม่ควรแหละพ่อเอารองเท้าไปตบอะเนาะ
อืม แต่มัน มันกลับกลายเป็นคนที่รู้สึกสำนึกผิดก็คือคนที่เป็นพ่อผัวไง พูดไปร้องไห้ไปรู้สึกแย่แทนการกระทำของลูกชายตนเองอะ
แล้วหลานน้อยๆนะคะตาดำๆคุณผู้ชมพ่อน้ำตาไหลไม่หยุดเลยนะคะอยากให้ลูกชายกลับมาหาลูกหาเมียไปฟังอีกด้านหนึ่งหน่อยไหมคะ
อืม ครับ
เมียหลวงค่ะ นี่คนเป็นภรรยาและเป็นลูกสะใภ้ของบ้านนี้ คุณชฎาพรค่ะบอกว่าหลังจากพาลูกวัยสามเดือนไปหาหมอเสร็จก็ตามมาหาพ่อผัวที่อำเภอแต่สามีกับเมียคนที่สองกลับออกไปแล้วเธอบอกว่าเธอแต่งงานอยู่กินกับสามีมานานมีลูกด้วยกันสามคนสิบสองขวบห้าขวบและเล็กสุดคือสามเดือน ซึ่งเธอจับได้ว่าสามีแอบไปอยู่กับเมียคนที่สองที่จังหวัดสระบุรีมาได้สามปีแล้วก็ขอขอมาตลอดว่าเลิกกับเขาเถอะเห็นแก่ลูกได้ไหมแต่สามีก็ไม่ฟังยังถูกเมียคนที่สองแชทมาด่าอีกและก็ดูถูกสารพัด ส่วนผัวตัวดีเวลาทะเลาะกับทางเนี้ยนะคะเวลาทะเลาะกับเบอร์สองเนี่ยก็มักจะกลับมาหาเบอร์หนึ่งเสมอคุณชฎาพรบอกและแต่พอดีกันปั๊บก็กลับไปหาเขา ตัวเธอค่ะยืนยันว่ายังไงเธอก็จะไม่หย่าให้และเตรียมปรึกษาทนายความนะคะ ว่าจะฟ้องชู้ได้ไหมเคสแบบนี้ฟ้องได้ค่ะตอบแทนทนายเลยนะคะ ส่วนฝั่งเมียคนที่สองถ้าหากคิดว่าตัวเองถูกก็ให้ยื่นฟ้องมาตัวเองมีหลักฐานพร้อมทุกอย่าง เคสนี้นะคะทางนิตินัยชัดเจนมีทะเบียนสมรสยังไงก็ฟ้องชูได้ลองฟังเสียงภรรยาหลวงคุณชฎาพรค่ะ
ถูกบังคับให้หย่าในใครมาบังคับให้เราหย่าอะไรยังไง
น้อยค่ะ
อ่า
เขาต้องการให้เราหย่ากับสามีเราค่ะ
อืม อ้าวตอนนี้อยากจะพูดอะไรถึงผู้หญิงคนนั้นไหมเนี่ยตอนนี้
ถ้าเขาอยากหย่าก็ให้เขาฟ้องมาค่ะเพราะเราก็ใช้สิทธิ์ของเราเต็มที่เราไม่ได้เป็นคนผิดค่ะ
อืม แฟนเราไปอยู่กินกับเขานานหรือยังครับ
เขารู้จักผู้หญิงคนนี้มาสามปีค่ะเขาก็ทีทีไปไป
อืม
มามาไปไปเวลาทะเลาะทีนึงก็ไปทีนึงทะเลาะทางนั้นก็กลับมาทางนี้ทางนี้ก็ให้โอกาสทุกครั้งแต่เขาไม่ปรับปรุงตัวสักที
อืม อืม
แล้วผู้หญิงคนนี้เขาก็เหมือนเวลาผู้ชายมาเขาก็โทรตามโทรตื้อแสดงตัวให้เราเห็น
อืม อืม
ว่าเขาอยู่กับสามีเรา
อ๋อเห็นบอกว่ามีลูกด้วยกันสามคนใช่ไหม
ค่ะ
อ่านี่คนเล็กใช่ไหม
ค่ะ
คนเล็กที่กี่ขวบแล้วนะ
สามเดือนค่ะ
สามเดือนถูก
เรื่องนี้ไม่รู้จะจบกันยังไงนะคะคุณผู้ชมแต่ฝั่งพ่อผัวฝากบอกถึงเมียคนที่สองว่าอย่าโผล่มาที่ปราจีนอีกนะขอให้กลับมาแต่ลูกชาย ส่วนหลานทั้งสามคนพ่อแม่ผัวจะเป็นคนเลี้ยงเองเพราะรักหลานทั้งสามคนนี้มากทีมข่าวนะคะคุณผู้ชมเพื่อความเป็นธรรมเราพยายามจะให้ทางเบอร์สองกับทางฝ่ายชายนะคะลูกชายของพ่อสมสวรรค์เนี่ย ได้ชี้แจงเพื่อฟังเหตุผลของเขาบ้างว่าทำไมสามปีอยู่บ้านนั้นมีดีอะไรทำไมไม่กลับมาดูลูกดูเมียบ้างอยากให้เขาชี้แจงอ่ะเดี๋ยวรอนะคะเดี๋ยวทีมข่าวเราเราตามเรื่องนี้ด้วย
อืม ครับ เอ้า ก็เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับคนที่อยู่เพื่อลูกเนาะ